โลกไม่เหมือนเดิม โลกมันเปลี่ยนตลอดเวลามันไม่เหมือนเดิม
เอาโลก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่สหรัฐเปิดสัมพันธไมตรีกับจีน
อ๋อนี่คือยุ่งเลยใช่ไหม
อย่าลืมนะว่า
อ๋อ
ไอ้ประวัติศาสตร์ไทยฉบับเนี้ย
อ่า
ไทยใช้ต่อต้านจีนต่อต้านคอมมิวนิสต์
สายจีน
เพื่อสนองความต้องการของสหรัฐอเมริกาในสงครามเย็น เพราะฉะนั้นประเทศไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามใช้ประวัติศาสตร์ไทยฉบับนี้แหละต่อต้านจีนคอมมิวนิสต์ ด่าจีนคอมมิวนิสต์มาตลอด
แต่ปรากฏว่า
ทีนี้ มาถึงจุดหนึ่งโลกไม่เหมือนเดิมสหรัฐไปเปิดสัมพันธไมตรีกับจีน
ยุ่งเลยทีนี้
ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันบินจากสหรัฐไปปักกิ่งเมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2515 ลงปักกิ่งไปเที่ยวกำแพงเมืองจีน ใครจะคิด ว่าประธานาธิบดีสหรัฐจะไปหาเมาเซตุง
ที่จีน
เพราะด่าเขามาตลอด แต่ไปแล้วเท่านั้นแหละไอ้พวกขวาจัดกลับตัวไม่ทันกองทัพไทยวุ่นชิบหายเลยตอนนั้นเพราะว่าอยู่ๆประธานาธิบดีสหรัฐนิกสันไปปักกิ่งไปหาเมาเซตุงไปหาโจรไหล
แล้วกูไปไงต่อวะ
กองทัพไทยไปไม่เป็นงงอยู่นาน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 หลังจากนั้นอาจารย์คึกฤทธิ์ ปราโมชก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อพ.ศ.
อืม
2518 อาจารย์คึกฤทธิ์ไปพบเหมาเซตุงไปปักกิ่งเนี่ยรูปอาจารย์คึกฤทธิ์ไปปักกิ่งเนี่ย ลงจากสนามบินนี่ไปพบท่านเหมาเซตุง เปิดฟื้นฟูสัมพันธไมตรีกับจีน โลกไม่เหมือนเดิมต่อมา 47 ปีที่แล้วพ.ศ. 2521 อันไตถูกถอดออกจากตำราเรียน เทือกเขาอันไตของถิ่นกำเนิดของคนไทยถูกถอดจากตำราเรียนต่อมา41 ปีที่แล้วพ.ศ. 2527 น่านเจ้าก็ถูกถอดจากตำราเรียน
อ๋ออ๋ออันไตถอดก่อนแล้วก็
อันไตถอดก่อนแล้วตามมาด้วยน่านเจ้า
นั่นเจ้าอ๋อ
เหตุมันมาจากจีนไม่ทน
จีนไม่ทน
เพราะน่านเจ้าไม่ใช่ไทย ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผมล้วงเอามาจากหนังสือเขียนจีนให้เป็นไทยของอาจารย์สิทธิเทพเอกสิทธิพงศ์อาจารย์มหาลัยเชียงใหม่
สิทธิเทพ
เขียนเล่มนี้มติชนพิมพ์ขายดีชิบหายผมสรุปมาให้ฟังสั้นๆว่าจีนไม่ทน
อืม
เหตุมันมาจากอาจารย์คึกฤทธิ์ไปเมืองจีนนั่นแหละ ไปฟื้นฟูสัมพันธไมตรีนั่นแหละ สุทธิชัยหยุ่นเป็นนักข่าวไปด้วย
อืม
สุจิตต์ วงษ์เทศก็เป็นนักข่าวไปด้วยนอนอยู่ห้องเดียวกันกับสุทธิชัยหยุ่นนั่นแหละ
ไปร่วม ร่วมคณะไปด้วยกันอ่า
ทีนี้ตอนที่อาจารย์คึกฤทธิ์ไปถึงเมืองคุนหมิง คุนหมิงนี่มันเป็น เมืองศูนย์กลางเมืองหลวงของ ยูนนาน
อ่า
เขตยูนนาน ทางใต้ เกือบจะติด เมืองไทยมันติดกับพม่าเมืองมีพม่าคั่นอยู่นิดหนึ่งก็คงพูดเล่นๆนะพูดทีเล่นทีจริงในวงสนทนากันว่าเอาละมาถึงคุนหมิงแล้วจะได้ทวงแผ่นดินคืนสักทีเพราะว่าคนไทยหนีจากน่านเจ้ามาอยู่คุนหมิง ทวงดินแดนไทยคืน
อ่า
คงพูดกันเล่นๆ ทีเล่นทีจริงอ่ะหยอกล้อกันน่ะ
ครับ คือในวงนักข่าวอะนะ ในวง
มันก็มันวงก็วงจะวงอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่เป็นทางการแล้วนี่
อ่า โอเค
เพราะทางการเสร็จแล้วจากปักกิ่งแล้วทีนี้มาก็ทัศนศึกษาบางงั้นเถอะ
มาคุณหมิง ครับ
แต่ทางจีน
ไม่เล่น
ไม่เล่นด้วย เพราะว่าข้อที่หนึ่ง คือจีนเนี่ยสั่งสมมาจากไอ้การที่ไทยด่าจีนตลอดว่าจีนขับไล่ไทยจากอันไตมาน่านเจ้าอะไรเนี่ย ก็ถูกด่ามาตลอด
อ๋อ
แต่ไอ้นั่น มันเป็นงานการเมือง
โอเค
ใส่ร้ายกัน ในสงครามเย็น ตอนนั้นจีนเขาคงไม่ถือสาแต่ทีนี้ถ้าหากว่าออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีอ่ะมันเป็นปัญหาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นทางจีนเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพียงแต่เขาเก็บไว้ในใจแล้วก็ สั่งการผ่านพรรคคอมมิวนิสต์ประจำมณฑลยูนนานว่า
อืม
ให้ วิจัยเอาหลักฐานออกมาซิว่า จีนขับไล่ไทยจริงหรือเปล่า
อ๋อ
และ คนไทยเคยเป็นเจ้าของดินแดนทางจีนนี่จริงหรือเปล่า สถาบันวิจัยประวัติศาสตร์ประจำมณฑลยูนนานทำวิจัยประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยจีนเพื่อแก้ข้อกล่าวหาของไทยตามหลักฐานวิชาการแล้วสรุปดังนี้ น่านเจ้าเป็นรัฐของชนเผ่าพื้นเมืองชนชาติไปและชนชาติหยี พูดตระกูลภาษาโลโลหรือหลอหลอในกลุ่มจีนทิเบต
อ้าว
ไม่มีภาษาไทย 2. ไม่พบคนไทยภาษาไทยในน่านเจ้าเพราะน่านเจ้าเป็นรัฐที่ล่มสลายไปนานแล้วมีรัฐใหม่ขึ้นมาแทนที่คือต้าหลี่ไทยเรียกว่าตาลีปู
อ่า
รัฐน่านเจ้ามันร่วมสมัยกับทวารวดีของไทยนั่นแหละ 3. กุบไล่ขานตีรัฐต้าหลี่ไม่ได้ตีน่านเจ้าตีต้าหลี่เมื่อตีได้แล้วได้ให้ราชวงศ์เดิมปกครองต่อไปไม่มีการขับไล่ประชาชนออกจากเมืองต้าหลี่
ก็อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นอยู่เหมือนเดิมไม่มีการขับไล่ใครไปไหนมาไหนเลย หลักฐานเขามีครบหมด เมื่อเขาทำงานวิจัยออกมาแล้วพ.ศ. 2527 ก็คือ 41 ปีที่แล้ว สถาบันยูนานเชิญคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยไปประชุมร่วมกับนักวิชาการทางประวัติศาสตร์ของยูนาน
ครับ
เพื่อทำความเข้าใจหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดียูนานโดยเฉพาะเรื่องน่านเจ้าที่ประวัติศาสตร์ไทยชอบด่าจีนนัก
อืม
คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยเมื่อเห็นหลักฐานน่านเจ้าประจักษ์แก่ตาเพราะเขาพาไปที่น่านเจ้าด้วย ตอนนั้นผมเป็นเด็กวัดเป็นนักข่าวตามไปด้วยผมเป็นนักข่าวหนังสือศิลปะวัฒนธรรม เขาชวนให้ไปดูด้วยไปกับคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ผมไม่ได้เกี่ยวกับกรรมการชำระประวัติศาสตร์เขาเชิญชวนต่างหากให้ไปด้วย
อ๋อแต่เขาให้ไปด้วย โอเค
คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไม่มีอะไรโต้แย้งข้อมูลจีน
อืม
หลังจากนั้นไม่นานน่านเจ้าก็ถูกถอดออกจากตำราเรียนของกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดเราจะพบว่าเนี่ยประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นการเมืองระหว่างประเทศเพราะมันเรื่องเชื้อชาตินิยมสร้างปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับเพื่อนบ้านมาตลอด
อืม อืม
แต่เราไม่พูดถึงความจริงข้อนี้ว่าเราเนี่ยเป็นปัญหาคือประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยเป็นปัญหาสร้างความขัดแย้งระหว่างประเทศหมดเลย
อืม อืม
แนวคิดอันไตน่านเจ้าเป็นอันตรายต่อจีน 1. สะเทือนนโยบายชาติจีนที่หลอมรวมคนหลายชาติพันธุ์เข้าเป็นจีนเดียวกันจีนน่ะเขามีตั้งไม่รู้50ชนเผ่าเป็นอย่างน้อยอ่ะเขามีกลุ่มไอ้ที่ออโตโนมัสปกครองตนเองตั้งไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ยรวมทั้งอุยกูร์
อืม
คือทางใต้ก็มีเนี่ยที่ ไอ้ที่ยูนนาน12 พันนาก็พวกไตอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้พวกทางกวางสีก็มีไอ้พวกจ้วงไงนั่นพูดภาษาไทยทั้งนั้นภาษาไทยไตนะ การที่พูดถึงดินแดนไทยในประเทศจีนมันก็เท่ากับไปปลุกระดมทวงดินแดนมันก็สะเทือนจีนเขาสิ เพราะมันเรื่องไม่จริงนี่ถ้าเรื่องจริงมันก็คงต้องพูดกันได้ใช่ไหมแต่มันเรื่องไม่จริงนี่
อ๋อ โอเค
สามจีนขับไล่ไทยอยู่ในประวัติศาสตร์ไทยตลอดมันเหมือนคนไทยด่าคนจีนอยู่ตลอดเวลา
ว่าพวกมึงไล่มา
ด่าทุกวันเนี่ยเรื่องจีนขับไล่ไทย
อ่า กลายเป็นประเด็นอีก
นี่คือปัญหา นึกถึงอีกทีที่ไทยร่วมพม่ารับพม่าใช่ไหม บางระจันยังพูดกันไม่รู้จบอ่ะ ด่าพม่าเขาแต่ก่อนเนี่ย ทะเลาะเตะฟุตบอลที่ไหนกับพม่ามึงทะเลาะกันที่นั่นน่ะ ลาวเหรอเนี่ยด่าเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์เขาเห็นไหม แต่เจ้าอนุน่ะเป็นฮีโร่ของเขา เวียดนามถูกไทยด้อยค่าแต่ไม่กล้าทะเลาะกับเวียดนามตรงๆเพราะเวียดนามมันมีเขมรคั่น แต่ใส่ร้ายเวียดนามแต่ก่อนเนี่ยใครกินอาหารเวียดนาม กลืนจะหด กลืนจะหด กินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเนี่ย เดี๋ยวกระเจียวด้วน ขณะนี้สมัยก่อนเนี่ยสมัยโฮจีมินห์สมัยโฮจีมินห์แต่ก่อนเนี่ยปลุกระดมด่าคอมมิวนิสต์น่ะ
เฮ้ย
พวกยวนเนี่ยไม่กล้าออกหน้าไม่กล้าออกมาตลาดหรอกไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นยวนหรอก
ก็เล่นกัน
แถวนครพนมสกลนครเนี่ยเต็มไปหมดแหละ
เออซึ่งเยอะเออเขาเป็นเชื้อสายนั้นกันเยอะเออ
กับกัมพูชาเนี่ยดูถูกเขาตลอดขัดแย้งกันมาตลอด
กระทั่งทุกวันนี้อ่า
มาลายูมาเลเซียนี่เห็นไหมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งหมดเนี่ยมันมีเหตุจากประวัติศาสตร์เชื้อชาติ เหตุหลักนะครับ มันมาจากประวัติศาสตร์เชื้อชาติ ไอ้ความรู้สึกอันนี้แหละครับ ถามว่าคนทั่วไปรู้สึกไง คือไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องแนวคิดอันไตน่านเจ้า แต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมารัฐบาลเผด็จการตลอด
อ๋อ ก็เชื่อก็คิดอย่างนี้
ใครเถียงไม่ได้ใครเถียงเรื่องประวัติศาสตร์อันไตน่านเจ้าหนึ่งก็คือมึงเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นคอมมิวนิสต์
อ่า นิสอืม
ไม่รักชาติ